สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนในเรื่องของแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงทีละเท่าๆกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ อ่าอย่างเช่นอันนี้นะคะ จะมีจำนวนมาให้เรานะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดจำนวนนะคะ เราก็มาดูตัวแรกก็คือ แปดสิบ ตัวที่สอง แปดสิบสาม นะคะ เราก็จะมาดูว่าจาก แปดสิบ ถึง แปดสิบสาม เนี่ย มันเป็นยังไง มันเป็นเพิ่มขึ้นหรือลดลงนะคะ จาก แปดสิบ ถึง แปดสิบสาม เราจะเห็นได้ว่ามันเป็นจำนวนที่เพิ่มขึ้นนะคะ เพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะคะ แปดสิบ แปดสิบเอ็ด แปดสิบสอง แปดสิบสาม นะ เราก็นับไปตั้งแต่ แปดสิบ จนถึง แปดสิบสาม นะคะ ก็แสดงว่ามันเป็นแบบรูปที่เพิ่มขึ้นนะคะ แล้วเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่ เพิ่มขึ้นทีละสามนะคะ มาดูตัวที่สองอีกนะคะ ตั้งแต่ แปดสิบสาม ไปหา แปดสิบหก มันก็เป็นจำนวนที่เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นทีละสามเหมือนกัน แปดสิบสาม แล้วก็ แปดสิบสี่ แปดสิบห้า แปดสิบหก เห็นไหมคะ มันก็จะเพิ่มไปคราวละสามนะคะ เพิ่มขึ้นทีละสาม ทีละสามไปเรื่อยๆ แปดสิบหก บวกไปอีกสาม แปดสิบหก แล้ว แปดสิบเจ็ด แปดสิบแปด แปดสิบเก้า นะคะ มันอันเนี้ยเราก็จะเรียกว่าเป็นแบบรูปที่เพิ่มขึ้นไปทีละสามนะคะ มันก็จะบวกสาม บวกสาม ไปเรื่อยๆนะคะ แปดสิบเก้า บวกไปอีกสาม ก็จะได้เป็น เก้าสิบสอง นะคะ จากนั้นพอ เก้าสิบสอง บวกอีกสาม มันก็จะเป็น เก้าสิบห้า เก้าสิบห้า บวกเพิ่มไปสาม ก็จะเป็น เก้าสิบแปด นะคะ อันนี้ก็คือแบบรูปที่เพิ่มขึ้นไปทีละสามนะคะ อืม ต่อมาอันนี้ครูก็ยกตัวอย่างให้ดูอีกนะคะ อันนี้จะเป็นเลขสามหลักแล้ว เมื่อกี้เป็นสองหลักใช่ไหมหลักหน่วยกับหลักสิบนะคะ พอมาอันนี้ก็จะเป็นหลักสามหลักแล้วนะคะ หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อย เพิ่มเป็นหลักร้อยขึ้นมาแล้วนะคะ ตัวแรกจำนวนแรกก็คือ หนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยสิบห้า ตัวที่สองเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เราจะสังเกตได้ว่ามันเพิ่มขึ้นหรือมันลดลงคะ อ่า มันเพิ่มขึ้นนะคะ หนึ่งร้อยสิบห้า ไปหา หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เนี่ย มันเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ เราก็นับเลยนะคะ สิบห้า นับไป สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด แสดงว่ามันเพิ่มขึ้นอีกหกนะคะ อ่า เพิ่มทีละหก อ่า อันนี้ก็จะเป็นแบบรูปที่เพิ่มขึ้นทีละหก หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด บวกไปอีกหก นะคะ ก็ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด บวกไปอีกหก อ่า ลูกก็นับไปเรื่อยๆ เพิ่มไปทีละหกนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด บวกอีกหก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด หนึ่งร้อยสามสิบสอง หนึ่งร้อยสามสิบสาม นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบรูปที่เพิ่มขึ้นทีละหกนะคะ สังเกตดูนะคะ มันก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆ แล้วเพิ่มคราวละเท่าๆกันด้วยนะคะอ่ะต่อมาเติมตัวเลขแสดงจำนวนในแบบรูปนะคะ อันนี้เราก็ให้เป็นจำนวนมาอีกแล้วนะคะ จำนวนแรก เจ็ดร้อยห้าสิบเก้า เจ็ดร้อยห้าสิบเก้า ไปหา เจ็ดร้อยห้าสิบสอง สังเกตได้ว่ามันเพิ่มขึ้นหรือมันลดลง อ่ามันลดลงถูกไหมคะ ห้าสิบเก้า เจ็ดร้อยห้าสิบเก้า ตัวนี้นะคะ ไปหา หนึ่งร้อยห้าสิบสอง มันลดลง ลดลงเท่าไหร่ ลดลงไปเจ็ด นะคะ นับถอยหลังไปเจ็ดตัวก็จะได้เป็น เจ็ดร้อยห้าสิบสอง ลบไปอีกเจ็ด ก็จะเหลือ เจ็ดร้อยสี่สิบห้า ลดไปอีกเจ็ดก็จะเหลือ เจ็ดร้อยสามสิบแปด ลดไปอีกเจ็ดก็จะเหลือ เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด ลบเจ็ดไปอีกก็จะเหลือ เจ็ดร้อยยี่สิบสี่ คราวนี้ตัวต่อไปเนี่ยจะเป็นเลขอะไรนะคะ เราก็เอา เจ็ดร้อยยี่สิบสี่ เนี่ยมาลบกับเจ็ด ลบกับเจ็ด เหลือเท่าไหร่ เจ็ดร้อยสิบเจ็ด ตัวนี้ก็คือคำตอบนั่นเองนะคะ อ่ะตัวอย่างอีกตัวหนึ่งนะคะ อีกข้อหนึ่งเดี๋ยวจะให้ดูอันนี้เป็นจำนวนสี่หลักแล้วนะคะ หลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน เห็นไหมคะ อันนี้จำนวนแรกอ่านว่า หนึ่งพันสองร้อย นะคะ หนึ่งพันสองร้อย จำนวนที่สอง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ จาก หนึ่งพันสองร้อย เนี่ยตัวแรกไปหาตัวที่สอง จาก หนึ่งพันสองร้อย ไปหา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ เราจะเห็นได้ว่ามันเพิ่มขึ้นหรือมันลดลงคะ มันลดลงนะคะ มันลดลงไปเท่าไหร่ เราก็ต้องเอา หนึ่งพันสองร้อย เนี่ยไปลบกับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ลบออก ค่าที่ได้ก็คือ หกสิบ นั่นเองนะคะ ก็แสดงว่ามันลดลงคราวละ หกสิบ นะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ลดไปอีก หกสิบ ก็เอา เอา เอา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ตั้ง ลบด้วย หกสิบ นะคะ มันก็จะเหลือ หนึ่งพันแปดสิบ ต่อมาเขาให้เราหาว่าตัวต่อไปคือ คือจำนวนเท่าไหร่ เราก็เอา หนึ่งพันแปดสิบ เนี่ยตั้ง ลบไปด้วย หกสิบ นะคะ มันก็จะเหลือ หนึ่งพันยี่สิบ อ่ะ ตัวต่อไปเป็นอะไร เราก็ต้องเอา หกสิบ มาลบออกอีกนะคะ หนึ่งพันยี่สิบ ลบออกไป หกสิบ ก็จะเหลือ เก้าร้อยหกสิบ ตัวนี้ นะคะ เก้าร้อยหกสิบ ลบออกไปอีก หกสิบ อีก เก้าร้อยหกสิบ ลบตั้ง ตั้งเลย แล้วก็ลบด้วย หกสิบ ก็จะเหลือ เก้าร้อย อันนี้คือคำตอบนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนลอง ศึกษาตัวนี้นะคะ แล้วก็ไปทำในใบงาน แล้วก็ในแบบฝึกนะคะ ว่า มันจะเป็นค่าที่มันเพิ่มขึ้นหรือมันลดลง เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่ ลดลง ลดลงทีละเท่าไหร่นะคะ ดูสังเกตให้ได้ว่าจากตัวแรกไปตัวที่สองเนี่ย มันเป็นการเพิ่มขึ้นหรือลดลงนะคะอ่านะคะ ขอให้นักเรียนตั้งใจทำนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ